จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตละครภาคต่อของทางช่องสามนะที่สร้างเรตติ้งไว้สูงปี๊ดมากๆเลยนั่นคือเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับบุพเพสันนิวาสเนี่ยใครหลายๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าเขากำลังมีแผนที่จะทำภาคต่อที่มีชื่อเรื่องว่าพรหมลิขิตนะครับมีนวนิยายเนี่ยออกมาให้ไปซื้ออ่านกันแล้วหลายๆคนก็คงจะอ่านจบกันไปแล้วนะครับก็คงจะรู้ว่าเนื้อเรื่องของเรื่องพรหมลิขิตเนี่ยมันมีเนื้อเรื่องแบบไหนและพระนางจะใช่คู่เดิมไหมจะมีการย้อนอดีตกันอีกเหมือนเดิมหรือเปล่าจะเป็นพระนางในรุ่นลูกและใครจะมาเล่นอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ลุ้นกันในอนาคตนะครับผมจะมาพูดถึงว่าพี่หน่องอรุโนชานะครับผมเคยพูดเอาไว้เกี่ยวกับการบวงสรวงเรื่องบุพเพสันนิวาสจะหยิบยกข่าวที่เคยพูดถึงเอาไว้เนี่ยเอามาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเหตุผลสถานการณ์ในตอนนี้นะครับผมโควิด สิบเก้า เนี่ยอาจจะทำให้กองละครหยุดชะงักกันไปนะเดี๋ยวจะมาพูดถึงกันก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องพรหมลิขิตกันเนี่ยผมไปขอพูดถึงกระทู้พันทิปกระทู้หนึ่งก่อนละกันที่เขาเนี่ยอัปเดตผลงานละครใหม่ของนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ที่ปัจจุบันมีละคร on air อยู่นั่นคือเรื่องดั่งดวงหฤทัยนะครับมีกระทู้เนี่ยตั้งขึ้นมาว่าคำใบ้ละครใหม่ของคิมเบอร์รี่ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนเข้าไปตั้งคำถามใน IG และใน Story IG เนี่ยของคิมเบอร์รี่นะครับเขาก็เคยตอบออกมาว่าพระเอกที่จะได้ร่วมงานในละครใหม่เรื่องต่อไปเนี่ยเป็นพระเอกที่เคยร่วมงานกันมาแล้วและก็มีคนเนี่ยคาดเดากันว่าน่าจะเป็นพระเอกมาริโอเมาเลอร์ที่เคยร่วมงานกันในเรื่องทองเอกนะครับมีคนเดาว่าเป็นมาริโอเนี่ยน่าจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะมีโอกาสที่จะกลับมาร่วมงานกันอีกแล้วก็คำใบ้ล่าสุดที่มีคนถามนะครับละครใหม่ค่ายไหนคะคิมเบอร์รี่ก็ตอบว่าเคยเล่นมาแล้วอุ๊ฟอีอีนะครับก็มีคนมา list ค่ายที่เคยเล่นของคิมเบอร์รี่นะครับผมมีสิบค่ายก็จะมีเมกะวายเมกะกรุ๊ปทองเอ็นละครไทยแอคอาร์ตซิติเซนเคนถนัดละครเมตตามหานิยมโซนิกบูม Who and Who ซึ่งนี่ก็เป็นค่ายละครที่เคยร่วมงานกันมาแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันคิมเบอร์รี่เนี่ยกำลังถ่ายเรื่องสองเสน่หาของค่ายเมเกอร์อยู่เหลืออีกนิดเดียวก็ปิดกล้องแล้วนะครับและในคอมเมนต์ซะส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็เดาว่าค่ายที่จะได้ร่วมก็จะเป็นค่ายของพี่แอนนะครับก็คือพี่แอนทองประสมใช่และพระเอกที่เขาเนี่ยพูดถึงมากที่สุดก็จะเป็นมาริโอเมาเลอร์อันนี้ไม่มีข้อมูลเนื้อหาอะไรเลยแค่หยิบมาพูดมาคุยกันเฉยๆนะว่าลุ้นคิมเบอร์รี่เนี่ยจะได้กลับมาประกบคู่กับมาริโออีกแล้วนะถ้าเป็นแฟนๆของละครช่องสามแฟนๆของคิมเบอร์รี่เนี่ยก็จะเอออยากให้กลับมาคู่กันอีกแต่ถ้าเป็นสักอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมองว่าน่าจะสลับคู่กันบ้างเหมือนแบบว่าให้เขาเจอกันเร็วเกินไปเพราะว่าเขาเพิ่งเจอกันนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวก็รอลุ้นว่าเขาเนี่ยเปิดโผละครจริงๆออกมาเนี่ยจะได้คิมเบอร์รี่คู่กับมาริโอหรือเปล่าแล้วก็จะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามนะครับวันนี้มาอัปเดตกันประมาณนี้ เราไปพูดถึงเรื่องพรหมลิขิตกันบ้างดีกว่าภาคต่อของเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับเมื่อเดือนมกราคมนะครับในวันที่สิบห้าเนี่ยทางเว็บไซต์ข่าวของช่องสามเลยนะฮะได้มีการพูดถึงการเปิดกล้องละครเรื่องพรหมลิขิตภาคต่อของเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับในเนื้อหาของข่าวนี้นะครับผมมันจะมีเนื้อหาที่บอกว่าพรหมลิขิตเนี่ยภาคต่อของเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยเขากำลังจะได้บวงสรวงและได้ฤกษ์บวงสรวงกันในเดือนเมษาซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นพิธีการบวงสรวงนะเพราะว่าอาจจะเป็นอ่าด้วยเรื่องของสถานการณ์ตอนนี้นะครับอาจจะยังบวงสรวงไม่ได้และผมก็เลยลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็พบเว็บไซต์ของทางดาราเดลี่นะครับเขาเนี่ยได้อัปเดตตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ว่าข่าวเนี่ยได้มีการเปลี่ยนเนื้อหาไปจากบวงสรวงในเดือนเมษาก็เปลี่ยนมาเป็นเดือนพฤษภาแทนนะครับก็อาจจะบวงสรวงในเดือนหน้าถ้าเหตุการณ์คลี่คลายลงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมจะอ่านเนื้อหาข่าวตรงนี้ให้ทุกคนฟังนะครับซึ่งข่าวค่อนข้างที่จะเท็จจริงนะเพราะว่าในเว็บข่าวช่องสามเป็นคนลงเองที่บอกว่าจะบวงสรวงในเดือนเมษายนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอ่านข่าวที่เขาเนี่ยมีการพูดถึงว่าจะเปลี่ยนไปบวงสรวงเดือนพฤษภาคมอ่ะเครดิตข่าวจากดาราเดลี่นะครับเขาได้บอกว่าพี่หน่องเบรกผู้ใหญ่ลีกับนางมาเผยที่แรกพรหมลิขิตมีใครได้ไปต่อเปิดศักราชปีหนูทองมีโอกาสได้พูดคุยกับบอสใหญ่ใจดีหน่องอรุโณชาทั้งทีก็เลยคว้าตัวมาอัปเดตโปรเจกต์ละคร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งแน่นอนว่าแฟนๆรอคอยมานานคือเรื่องพรหมลิขิตและผู้ใหญ่ลีกับนางมาซึ่งได้รับรายละเอียดเพิ่มว่าพรหมลิขิตใกล้แล้วมีพิธีบวงสรวงในเดือนพฤษภาคมด้านนักแสดงหลายคนถามกันมาเยอะมากใครยังอยู่ใครจะมาใหม่ที่ยังอยู่ตอบได้แน่ๆว่ามีโป๊ปเบลล่าแต่มาในบุคลิกภาพตัวละครอีกตัวหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นการท้าทายน้องโป๊ปเบลล่าว่าต้องมาเล่นหลายตัวละครและตัวเก่าก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นเป็นงานที่ยากขึ้นสำหรับนักแสดงทุกคนที่ยังอยู่มีก๊อตจิรายุที่มีบทบาทสำคัญพี่หลุยส์สกอตไม่อยู่ส่วนซูซี่ซูซีราแน่นหนาอยู่เยอะตามประวัติศาสตร์เท้าทองกลีบม้าจะอยู่ถึงปลายรัชกาลยาวปรางกันนรันยังอยู่พี่ปั้นจันปรมะยังอยู่แม่ผินแม่แย้มตบตีกันต่อความแซ่บตัวละครใหม่ๆมีแน่นอนรอวางตัวละครไปตามบทรอแน่ๆจะประกาศอีกทีโปรเจกต์ผู้ใหญ่ลีกับนางมานั้นบอสหน่องเผยว่าทุกอย่างต้องมาทุ่มเทกับพรหมลิขิตเพราะว่าความยากเอาจริงๆต้องทำการบ้านเรื่อง character พี่โป๊ปต้องเล่นเป็นสามคนในพรหมลิขิตถามชัดๆว่าดับฝันแฟนๆผู้ใหญ่ลีกับนางมาหรือไม่นั้นยังไม่ดับแล้วก็หัวเราะนะครับแต่ต้องเตรียมงานเพราะทีมผู้ใหญ่ลียากกว่า หนึ่ง เขาทำไว้ดีและสนุกการเขียนบทต้องทำบทให้เสร็จก่อนและเปิดกล้องอย่างพรหมลิขิตวางงานมานานแล้วพร้อมที่จะทำงานนักแสดงก็รอด้วยและคนเขียนบทคนเดียวกันปัดหาคนรับบทนางมายากเลยไม่เปิดกล้องนั้นแจ้งว่าเกี่ยวกับบทบทยังไม่เสร็จเราไม่กล้าเปิดอ่ะโอเค อันนี้เป็นข่าวที่พูดถึงว่าจะมีการบวงสรวงได้ฤกษ์บวงสรวงกันในเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วก็เผยตัวละครที่ยังมีบทบาทอยู่แน่นอนว่าโป๊กกับเบลล่าเนี่ยยังอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะได้เล่นเป็นใน character ใหม่ ด้วยความที่ถ้าใครหลายๆคนเนี่ยไปอ่านนวนิยายก็คงจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมต้องเล่นเป็น character ใหม่ อาจจะมาเล่นเป็นฝาแฝดอาจจะเล่นข้ามภพข้ามชาติในชาติหนึ่งก็มีอีกตัวละครหนึ่งอะไรนะครับ อย่างพี่โป๊ปเนี่ยก็มาเล่นเป็นสามคนเลย ส่วนเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมาเนี่ยคือใช้คนเขียนบทคนเดียวกันนะครับ ก็คือพักไว้ก่อนเพื่อมาทุ่มเทให้กับเรื่องพรหมลิขิตนั่นเองนะ ก็ลองมารอลุ้นกันว่าเดือนพฤษภาเนี่ยเราจะเห็นการเปิดกล้องละครเรื่องนี้ไหม หรือว่าจะยืดออกไปอีกนะครับ คงได้ดูกันในปีหน้าเลย ตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าเอ้ยปีนี้เราจะได้ดูทันดูกันหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าถ้าบวงสรวงกันเดือนพฤษภาทันนะ ถ้าไม่ทันก็ได้ดูปีหน้าอยู่ดีแหละ เพราะว่าปีหน้าจะเสร็จทันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อีกก็ต้องมาลุ้นนะครับผมอัปเดตกันต่อไปกับข่าวละครเรื่องพรหมลิขิตภาคต่อของเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับ เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ